ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ จึงว่าดาวใดก็จะเป็นสาวแล้ววันวันบ่มีบ่าวมาแอว โอ้มาแซว ฮัลโหล บอยเหรอ บอกรถว่ากินกับ กับกับฝ้ายนะ ใช่แล้ว
เทพกำลังจะไปไหนคะ
ก็กำลังจะปั่น <laughs> ปั่นจักรยานไปโรงเรียนนะครับ
แล้ววันนี้ใครมาส่งปะคะ
ก็ปั่นจักรยานมาปั่นจักรยานกลับ
อ๋อ
มัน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 ดีมากเลยปั่นจักรยาน มันทำให้เรามีซิกแพค
โชว์โชว์ได้ไหมคะ
ไม่อยากจะโชว์ คนอยู่เยอะแยะมากเลย
ค่ะแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงสิบนาที
อยากจะถามว่าการปั่นจักรยานให้อะไรกับเราบ้างเอ่ย
ให้ซิกแพคกับเรา
ไหนโชว์โชว์
เพราะเดี๋ยวคนมันเยอะมาก ตอนนี้ก็เริ่มเฉลี่ยเท่าไหร่แล้ว
อะค่ะฝากฝากฝากถึงเพื่อนๆที่
ก็
ใช้รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
พอถึงมันไม่ได้ใช้รถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าบ้านอยู่ไม่ไกลอย่างเงี้ย
อืม
เออ <laughs> ขี่ไปไหนก็ถ้าแบบบ้านอยู่ไม่ไกลก็อยากจะให้หันมาปั่นจักรยานกัน เพราะว่าจักรยานมันช่วยอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ ช่วยโลก
อ่า ค่ะ
ช่วยช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย
ค่ะค่ะอ่ะเราทักทายกับเพื่อนสิคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้จักรยานหน่อยค่ะ
เออลดโลกร้อนค่ะ
แล้วก็
แล้วก็เหนื่อยดี <laughs> เหมือนออกกำลังกายตอนเย็นนะคะ
ทุกวันนี้มาโรงเรียนยังไงคะ
อ๋อ มาจักรยานค่ะจักรยานเอามาเอง
ค่ะ บ้านอยู่ที่ไหนคะ
บ้านอยู่แถวๆนี้ค่ะ
อ๋อ ก็คงไม่ไกลมากใช่ไหมคะ
ค่ะปั่นมากับเพื่อน
ฝากฝากถึงคนที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนหน่อยค่ะ
อ๋อ เปลืองน้ำมันค่ะ แบบสิ้นเปลืองทำให้โลกร้อนค่ะ ใช้จักรยานดีกว่า
ค่ะ ค่ะฝากฝากฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
แฟนๆรักรักแฟนคลับมิโมซ่าทุกคนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย